เราจะมาพูดถึงนะคะการเคลื่อนที่หนึ่งแบบนะคะคือการเคลื่อนที่แบบแนวโค้งข้อควรรู้แนวโค้งเวลามาอยู่ใน7วิชาสามัญนะคะลูกขา เขาจะไม่ได้มาเป็นเรื่องเดียวๆแต่เขาจะไปผสมกับเรื่องอื่นๆโอเคนะคะในการเคลื่อนที่แบบแนวโค้งลักษณะแนวก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมลูกเป็นวัตถุใดๆข้อควรรู้นะคะเขาบอกว่า เราจะข้ามไปดูในอีก step ที่อาจจะข้ามพื้นฐานขึ้นมาแล้วนะลูกเวลาเราดูการเคลื่อนที่แบบแนวโค้งเนี่ยครูจะมี trick ของครูคือครูจะให้เด็กๆดู3จุดหลักๆคือ1จุดเริ่มต้น2จุดที่อยู่สูงที่สุดละอันสุดท้ายค่ะลูกจุดที่มันอยู่ไกลที่สุดข้อควรรู้คืออะไรคะเวลาเราเจอนะจ๊ะ จุดเริ่มต้น นะคะ ในการเคลื่อน ของตัวนี้ขออนุญาตเป็นสีปากกาก่อนเอาสีอะไรดีสีเขียวเนาะอ่ะในจุดเริ่มต้นเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาคืออะไรลูกเราจะต้องแตกความเร็ว2แกนแต่ความเร็วมาในที่นี้หมายถึงอะไรสมมติตัวนี้ค่ะลูก หนูมีค่าความเร็วต้นเป็น u ถูกปะโดยกระทำมุมกับตรงนี้เป็นเซตาหนูจะต้องแตกตรงนี้มาได้ค่ะลูกได้เป็นความเร็วที่เป็น ux นะคะโดย ux เนี่ยติดกับมุมเซตาถูกไหมเวลาแตกเวกเตอร์ออกมาจะกลายเป็น u cos เซตาตัวนี้ค่ะลูกแตกมาทางนี้เป็น u ในแกน y มีค่าเท่ากับ u sin เซตาแล้วพอเราสังเกตเวกเตอร์ของ uy มันกำลังขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่าของ ay มันจะต้องเป็นลบ g คือความเร็วของแนวดิ่งจะต้องมีค่าลดลงในขณะที่ ux ตรงนี้ค่ะลูกจะต้องรู้ว่ามันคงที่เสมอนะคะตลอดการเคลื่อนที่นั่นหมายความว่าอะไรพอเราได้จุดเริ่มต้นปั๊บเราจะไปพิจารณาจุดที่มันสูงที่สุดไปด้วยจุดที่สูงที่สุดข้อควรรู้คืออะไรคะ sy เป็นค่าที่เรียกว่าค่าสูงสุดหรือ s max vy มีค่าเป็น0แต่ข้อควรรู้คืออะไรลูกจุดตรงนี้นะคะค่าความเร็วรวมนะลูกที่จุดตรงนี้นะจ๊ะมันไม่ได้เท่ากับ0นะลูกเวลาเราพูดถึงปริมาณที่เป็นแนวโค้งเนี่ยดูดีนี้ดีๆนะจ๊ะแนวโค้งเนี่ยมันจะต้องเกิดจากการที่เอาปริมาณในแนวราบ บวกกับปริมาณในแนวดิ่งซึ่ง2ตัวนี้เป็นเวกเตอร์ที่ทำไมกันอยู่ตั้งฉากโอเคไหมคะโค้งตรงนี้ครูหมายถึงในการเป็นเวกเตอร์นะลูกแต่เวลาเรามาถอดขนาดใดๆเราจะใช้พีทากอรัสนั่นหมายความว่าถ้าเป็นจุดสูงสุดตรงนี้ค่ะลูกความเร็วไม่เป็นศูนย์เพราะอะไรตัวหนึ่งมันเป็นศูนย์จริงค่ะคือค่าของ vy แต่ถามว่ามีตัวนี้ลูก ux เนี่ยมันคงที่มาเสมอถูกป่ะนั่นหมายความว่า ux ตรงนี้จะยังคงอยู่ค่ะไม่หายไปนั่นหมายความว่าถ้าพูดถึงความเร็วในจุดสูงสุด v จะมีค่าเท่ากับความเร็วแนวราบ ทันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะมันจะเอาไปประยุกต์ใช้จำจุดนี้ให้ดีที่สุดในการเคลื่อนที่แบบแนวโค้งณจุดสูงสุด v หรือความเร็วไม่ได้เป็นศูนย์นะลูก v ที่เป็นศูนย์จริงๆคือ vy หรือความเร็วในแนวดิ่งแต่ความเร็วในแนวราบไม่ได้มีค่าเป็นศูนย์ ทันนะคะ เสร็จปั๊บจุดสุดท้ายค่ะลูกคือจุดที่มันอยู่ไกลที่สุด sx เขาจะเรียกว่ามันเป็นค่าสูงสุดแต่ sy มีค่าเป็น 0 แล้วให้สังเกตเลยนะลูก ถ้าเราสังเกตที่ sy sy มันจะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นกับเวลาหรือตำแหน่งที่เขาเคลื่อนที่ไป แต่ sx เนี่ยค่าจะวิ่ง วิ่งในที่นี้หมายถึงค่าเขาจะมากขึ้นมาก ไปตลอด หมายถึง sx จะเป็นบวกตลอดการเคลื่อนที่เหมือน ux ค่ะ ux ก็คงที่ไงลูกพอ ux คงที่เนี่ยจาก s นะคะ มันมีค่าเป็นเราเอา v คูณ t ถูกปะพอสมมุติ ux มันคงที่เนี่ย มันก็เลยได้ตรงนี้มาตลอด หมายถึง sx จะมีค่าเท่ากับ ux คูณกับ t เมื่อ t คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ แต่ sy ค่ะลูกถ้าเราสังเกตการเคลื่อนที่เนี่ย เวลาเราดูเลยแต่ละตำแหน่งอย่างอันเนี้ย มันจะเหมือนกับวัตถุอยู่ด้านล่าง ขยับขึ้นด้านบนสูงสุดแล้วก็ตกลงมา โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ ทวนนะลูก จุดเริ่มต้นต้องได้ค่าความเร็วค่ะ จุดสูงสุดต้องได้ sy maximum จุดไกลสุดต้องได้ sx maximum คราวนี้เงื่อนไขของเวลาค่ะ เขาบอกว่าถ้าเรานับไกลที่สุด นะ มันจะใช้เวลาเป็น 2 เท่าของเวลาที่สูงที่สุด แล้วเนื่องจากเป็นนะคะ ข้อสอบในลักษณะของ7วิชาสามัญแล้ว มันจะเป็นขั้นกว่าของข้อสอบละ ครูจะบอกเด็กว่าถ้าเป็นเคสนี้ให้จำไปเลยนะคะว่าสูตรลัด ถ้าหา sy maximum ให้หาจาก u กำลัง2ส่วน 2g sin กำลัง2เซตาหมายถึงถ้า 30 นะลูก ถ้ามุมเป็น 30 หนูก็เอา sin 30 คือ1ส่วน2มายกกำลัง2โอเคนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะลูก ถ้าบอกว่ามุมเป็น 30 ไอ้นี่คืออะไรจ๊ะ เอา 2 มาคูณเซตาแล้วไปคิดเป็น sin 60 องศาแทน แล้วเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่เขาอยากได้ระยะในแนวราบเท่ากัน อันนี้แก้ไขนะคะ ในสไลด์ อันนี้ใช้คำว่าแนวราบ ระยะในแนวราบจะเท่ากันนะคะ ก็ต่อเมื่อเซตา1บวกกับเซตา2เรามีค่าเป็น 90 องศา แต่มุมที่มากกว่าจะใช้เวลามากกว่า โอเคนะ แล้วโจทย์จะออกมาลักษณะไหนลูก คลิปที่เกี่ยวข้องกับแนวโค้งตรงนี้บอกแล้วนะคะ เขาจะไม่มีโจทย์แนวโค้งโดยตรง แต่มันจะเป็นในลักษณะที่ไปสัมพันธ์กันกับเรื่องอื่น เช่นตัวนี้ลูก เขาให้เราพิจารณาแนวโค้งที่ลื่นดังรูป ทำการปล่อยมวล m เคลื่อนจากตำแหน่งสูงสุดของราง ให้ถลายไปตามรางข้อใดแสดงวิธีการเคลื่อนที่ของมวล m เมื่อหลุดจากรางได้อย่างถูกต้อง ถามว่าไอ้ตัวนี้ลงมาตามธรรมชาติเราบอกว่ามันจะขึ้นไปสูงเท่าเดิมค่ะครู ถามว่าจริงไหมปรากฏว่าไม่จริงลูก จุดนี้อย่าลืมนะ ถ้าเราคิดจากกฎการอนุรักษ์พลังงาน ฟังดีๆนะลูก เราคิดจากกฎการอนุรักษ์พลังงานมันขึ้นไปถึงจุดนี้ไม่ได้ลูก เพราะอะไรคะ มันยังมี v อยู่ในแกน x ถูกปะไอ้ตรงนี้มันไม่ได้เท่ากับ0เพราะมันไม่ได้เท่ากับ0หมายความว่าความสูงตรงนี้จะไม่สามารถนะคะ แปรเปลี่ยนค่าของพลังงานศักย์โน้มถ่วงทั้งหมดให้กลายมาเป็นศักย์โน้มถ่วงทั้งหมดตรงนี้อีก เพราะจุดตรงนี้ค่ะลูกเป็นไปแบบนี้ไม่ได้ ส่วนตัวนี้จุดสูงสุด จุดสูงสุด ดูนะ เรามาตัด choice ก่อน ไอ้นี่ผิดแน่ๆ มันขึ้นมาที่เดิมไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันยังมีค่าของความเร็ว โอเคนะ mgh จุดนี้จะมาเป็น mgh จุดนี้เลยไม่ได้ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติไปขึ้นการอนุรักษ์พลังงานเนี่ย มันก็จะเป็นอีกบทหนึ่งถูกปะแต่เราต้องรู้ว่าไอ้เนี่ยเราต้องมาใช้ความรู้เรื่องแนวโค้งก่อน อย่างข้อนี้ถ้าอยากรู้ครูบอกว่า จุดนี้เนี่ยจุดเริ่มต้น ครูใช้ของรูปนี้เลยละกัน อันนี้ A อันนี้ B ถ้าเราพูดว่าเราดูผลรวมพลังงานที่จุด A นะคะ เอามาเทียบกับผลรวมของพลังงานที่จุด B นะคะ ข้อควรรู้คืออะไรที่ A มันมี H ถูกปะแล้วก็ที่ B มันมีอะไรลูก มีทั้ง H แล้วก็มีอะไรด้วย มี V ที่ B ด้วยค่ะ เพราะบอกแล้วว่า V ตรงนี้ความเร็วในแนวราบมันไม่ได้เท่ากับ0เพราะฉะนั้นความเร็วรวมในจุดนี้มันหายไปแค่แนวดิ่งลูกแต่แนวราบมันยังอยู่ นั่นหมายความว่าตรงนี้มันก็จะกลายเป็น mgha ถูกปะมีค่าเท่ากับ mghb บวกนะคะ เศษ1ส่วน2 mv กำลัง2สังเกตไหมลูก m ตัด m ตัด m เพราะฉะนั้นถามว่า hb จะเท่าเดิมได้ไหมบอกเลยว่า ha ต้องไม่เท่ากับ hb แล้วต้องเป็นไงกว่าด้วยน้อยกว่าเพราะมีตัวนี้โผล่เข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นข้อไหนก็ตามที่ให้มันเท่ากันตัดช้อยค่ะมันผิด ข้อนี้จุดสูงสุดสูงล้ำขึ้นไปอีกลูก เพราะ concept เป็นคำว่าอะไร ปล่อย u ตรงนี้มันเป็นศูนย์ถูกป่ะ หรืออาจจะใช้คำว่า v ก็ได้ v ตรงนี้เป็นศูนย์ลูก เพราะฉะนั้นพอ v ตรงนี้เป็นศูนย์หมายความว่าตรงนี้มันไม่ได้มีพจน์อะไรมาบวกเพิ่มถูกปะคะ มันจะขึ้นไปสูงกว่านี้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นในเคสว่าตรงนี้เราใช้วิธีการขว้างลงมา ขว้างให้มีความเร็วนะคะ ในจุด A ตรงนี้ลงมา ไอ้นี่เป็นไปได้ คราวนี้เราจะเหลือ2ตัวละ เราจะมีที่เป็นไปได้คืออะไรลูก จุดข้อ1กับข้อ3 แต่ถามว่าในแนวการเคลื่อนที่ของแนวโค้งปกติ มันจะเป็นลู่ๆแบบนี้เลยปะคะ เลียดติดดินไปไหมตามธรรมชาติ ปรากฏว่าไม่ถูกปะเพราะฉะนั้นข้อนี้อย่างครูเนี่ย ครูเจอข้อนี้ครูก็จะสะอึกเหมือนกันว่า เฮ้ย แล้วฉันจะเป็นไปตามตัวไหนก่อน จะเป็นไปตามตัวไหนนะ เพราะฉะนั้นเวลาครูสังเกต ครูจะสังเกตตัวนี้ลูก ไอเนี่ยมันจะเป็นแนวที่มันขึ้นไปตามปกติของมันถูกไหม แนวของการโค้งตรงนี้มันควรจะเป็นไงกันลูก เป็นใกล้เคียงคำว่าส่วนโค้งของวงกลมมากกว่า เข้าใจไหม เพราะว่าในการเคลื่อนที่แบบแนวโค้งเนี่ย ส่วนหนึ่งส่วนใดหรือตำแหน่งใดๆที่มันเคลื่อนที่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของวงกลมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ครูจะตอบข้อ 3 แล้วด้วยหลักการข้อนี้ฟังดีๆนะคะ ข้อสอบข้อนี้ออกมาอีก1ปีค่ะลูก แต่ออกในลักษณะที่เขาไม่ได้ถามหานี้ ไม่ได้ถามหานี้นะ เขาไปถามหาอะไรลูก เราจะรู้แล้วว่าแนวการเคลื่อนที่มันไม่ได้ขึ้นมาแนวเดิมแน่ๆ โจทย์มาถามหาตรงนี้ค่ะ ระยะ s ที่เราได้ตรงนี้ เขาถามว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไงลูก ในรูปแบบของการปล่อยวัตถุ ลงมาจากแนวโค้ง ใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานพิจารณาแนวการเคลื่อนที่ก่อน แล้ว ตัวโจทย์ของปีถัดมาออกอีกเหมือนเดิม แต่ไปเพิ่มเติมที่ หาค่า h คือดูว่ามันสูงไปจากตรงนี้เป็นระยะเท่าใด เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ นี่ลูกมาแล้ว เขาบอกว่าเรามี อะไรเอ่ย ABC เป็นผิวลื่นส่วนโค้งของวงกลมรัศมี R นะคะ ในแนวดิ่ง A อยู่ในระดับเดียวกับจุดศูนย์กลางตรงนี้ ถ้ามุมทำมุม 60 องศากับแนวดิ่ง มวล M ถูกปล่อยจากจุดนิ่งจาก A นะคะ เมื่อพ้น C ก็เคลื่อนที่แบบ projectile อยู่ในระดับ ตรงนี้เขาถามว่า AO นะคะ เคลื่อนที่แบบ projectile ไอ้เจ้าแนวตรงเนี้ยจะเป็นระยะทางเท่าไหร่ เมื่อพ้นจุด C เขาถามว่าจุดยอดตรงนี้จะห่างจาก AO มาเป็นระยะเท่าไหร่ ข้อนี้สนุกสนานเลยค่ะลูก เพราะอะไร ข้อควรรู้ก่อน ไอ้เจ้าตรงเนี้ยปล่อยมาใช่ไหมมวล M ปล่อยลงมา แล้วก็มาที่ B มาที่ C แล้วมันจะหลุดอะไรลูก ไอ้ตรงนี้มันก็จะหลุดแนวโค้งเป็นการเคลื่อนที่แบบนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเทียบที่อะไรก่อนคะ A กับ C ทำไมต้องมาเทียบ A กับ C ลูก เราจะรู้แล้วว่า จากจุดนี้มาหาจุดนี้ค่ะ ความสูงมันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ บอกแล้วนะ ข้อนี้มันจะยากตรงที่ว่ามันใช้เป็นกฎการอนุรักษ์พลังงานคือซิกมา E ไปผสมกับ projectile นั่นหมายความว่าเวลาเราดูเนี่ย หนูต้องดูให้ได้ก่อน ไอ้ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น ระดับอ้างอิง ระดับอ้างอิงนะลูก ที่ครูใช้ในกรณีที่ครูอยากจะหาว่า ตรงนี้จะหลุดออกมาด้วยความเร็วเท่าไหร่ ครูบอกครูเทียบดูนะลูก ข้อนี้มันยากตรงที่เราต้องเทียบ sum EA มีค่าเท่ากับ sum EC ที่ A มีอะไรคะ มีแต่ HA ถูกปะแล้วก็ที่ C ตรงนี้เรากำลังจะหาความเร็ว ที่จุด C ค่ะ ตอนมันหลุดออกไป ซึ่ง VC ตรงนี้จะกลายมาเป็นค่าความเร็วต้นของการเคลื่อนที่แบบแนวโค้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะกลายเป็นอะไรลูก mgh ข้อควรรู้ค่ะ ไอ้นี่มุมไปเท่าไหร่ละ 30 องศา เราจะรู้ได้ไงว่าจุด A สูงขึ้นไปเท่าไหร่ลูก เขาให้ตรงนี้มาแล้วเป็นคงที่ตัวเดียวเลย สังเกตช้อยลูกทุกตัวอยู่ในพจน์ของ R นั่นหมายความว่าตรงนี้ค่ะ ถ้าหนูแตกมา R ตรงนี้จะใช้เป็นอะไรลูก R cos เซตา ซึ่ง cos ในที่นี้คือ 60 องศา เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ค่ะลูกมันจะกลายเป็น m g แล้ว HA คืออะไรลูก R คูณกับ cos 60 องศา จะต้องมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2 m v c กำลัง2เอา m ตัด m เราก็จะได้ว่า vc ตรงนี้มีค่าเป็นอะไรคะ ย้ายข้างไปเนาะ ไอ้นี่จบแล้วนะคะ1ส่วน2จะเจอ1ส่วน2หรือถ้าใครงงใส่ square root ค้างไว้แบบนี้เดี๋ยวจัดรูปกัน ไอ้ตรงนี้ r cos cos 60 เป็น1ส่วน2ทันไหมคะ1ส่วน2ตรงนี้นะ ไอ้นี่เอาทีละตัวก็ได้นะจ๊ะ ไอ้นี่เป็น1ส่วน2 cos 60นะลูก เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเป็น cos 60 1ส่วน2ตัด1ส่วน2ฝั่งนี้เหลือแค่อะไรลูก VC มันจะมีค่าเท่ากับ root rg หมายความว่าไงคะ VC ตรงนี้ค่ะลูกมันเอาไปใช้เป็นอะไร VC ตรงนี้เอามาใช้ความเร็วต้นตรงนี้ค่ะลูกมันจะกลายว่าตรงนี้ของเราเนี่ยเคลื่อนที่โดยเป็นอะไรจ๊ะไอ้ตรงนี้เคลื่อนที่เป็น มุม ใช้มุมเลยนะไอ้นี่60ถูกปะไอ้ตรงนี้ก็ต้อง60แล้วตรงนี้จะเหลือมุมแค่เท่าไหร่ลูก30ไอ้ตัวนี้กลายเป็นมุม60องศาอีกค่ะออกมาด้วย VC เอามาเปลี่ยนเป็นความเร็วต้นของแนวโค้งมีค่าเป็น root rg พอเป็น root rg แบบนี้เสร็จปั๊บหมายความว่าไงลูกลูกจะหาได้หรือยังจำได้ไหมว่าระยะสูงสุดตรงนี้เราหาจากอะไร ระยะสูงสุดลูก เพราะฉะนั้นในตรงกรณีนี้ถ้าใครจำสูตรไม่ได้เรากลับมาดูกันเขาบอกว่าระยะสูงสุด sy จะหาได้จาก u กำลัง2ส่วน 2g คูณ sin กำลัง2เซตาคูณ sin กำลัง2เซตากลายเป็นอะไรนะอีกรอบสิ sy เท่ากับอันนี้ครูแอบจำสูตรไม่ได้ด้วย u กำลัง2ส่วน 2g คูณกับ sin กำลัง2เซตาถูกปะไอ้นี่เขาถามหา sy จะถามว่า sy ตรงนี้มันคือตรงนี้ถูกไหมลูกมันก็ยังไม่ใช่ h ที่เขาให้ถามหานะเพราะฉะนั้นระวังโจทย์ข้อนี้ยากตรงนี้แหละเพราะฉะนั้น u ก็จะกลายเป็นอะไรลูก root rg ถูกปะใส่ไปให้ครบก็ได้จะได้ไม่งง root rg กำลัง2ส่วน 2g แล้ว sin แค่นี้ก็กลายเป็น sin ของมุม60องศากลายเป็นเท่าไหร่ลูกกลายเป็นเอา ไอ้นี่กำลัง2ถูกไหมครูเอา root ตัดกับตัวนี้ก่อน g ตัด g ถูกไหมคะและไอ้นี่ก็จะกลายเป็นอะไรลูกกลายเป็น r คูณ sin กำลัง2ถูกปะของมุม60องศาก็เป็นอะไรคะ root 3 sin 60 sin 60ได้รูท3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ไอ้นี่ส่วนอะไรทีนึงส่วน2เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นอะไรลูก เรามาดูกันนะเพราะฉะนั้น sy ของครูเนี่ย ก็จะกลายเป็นอะไรละ ไอ้นี่เป็นกำลัง2เข้ามากลายเป็น3ส่วน3ส่วน4คูณกับอีก1ส่วน2ถูกไหมคะก็จะกลายเป็นอะไรลูก r ก็จะกลายเป็น3ส่วน8คูณ r ค่ะ โอเคไหม ลองดูตัวแปรแล้วคราวนี้นะคะพอเราได้ sy เสร็จปั๊บนะคะเมื่อกี้ครูค้างไว้นิดนึงเนาะอ่ะข้อควรรู้คืออะไรลูกพอเราได้ sy เสร็จปั๊บข้อควรรู้คืออะไรคะตรงเนี้ย เขาถามหาจากระดับ AO แต่ sy มันเป็นอะไรลูก sy มันอยู่แค่นี้ถูกปะ พออยู่แค่นี้เสร็จปั๊บหมายความว่าไง เราจะต้องรู้ก่อนว่าจาก AO ลงมาถึงจุดนี้มันเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่นะ SY เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพอเรามาวาดรูปลูกปากกาหายไปอีกแล้วนะจ๊ะ พอเรามาวาดรูปเสร็จปั๊บมันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นรูปแบบนี้ ไอ้ตรงนี้มันเป็นแนว R ถูกปะแนว R เต็มๆเลย แล้วครูแอบไปคำนวณมาแล้วว่าไอ้ตรงนี้มันคือจุดที่เราเริ่มปล่อย ถูกไหมจ๊ะ แล้วซึ่งตรงนี้มันใช้มุมตรงนี้ลูก ใช้ค่าคอสแสดงว่าตรงนี้ระยะมันเป็นแค่อะไรจ๊ะ r ส่วน 2 จากเส้นตรงนี้ขึ้นไป ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยมันเริ่มเคลื่อนที่ไปจากอะไรลูก r ส่วน 2 คือครึ่งเดียว ครูเติมส่วน 2 ตรงนี้เลยนะ มันขึ้นไป r ส่วน 2 จากตรงนี้ และนี่เป็นจุดที่เราเคลื่อนที่ได้ ไอ้นี่คือ sy แต่โจทย์ไม่ได้ถามหา sy ลูก โจทย์ถามหาตรงนี้คือ แนว h แนว h ทันไหม ซึ่ง h เราจะหาได้จากอะไรลูก ถ้าเต็มเส้นมันคือ อะไรเอ่ย ตรงนี้ ไอ้นี่ r ส่วน 2 ข้างบนก็เหลือ r ส่วน 2 ลบด้วย sy ถูกปะคือแนวตรงนี้ เราต้องการว่ามันสูงจากตรงนี้ขึ้นไปจากจุดแนว AO ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น r ส่วน 2 ก็จะลบออกด้วย 3 ส่วน 8r ทำให้ส่วนเท่ากันค่ะลูก ก็คือเป็นส่วน 4 เอ้ย โทษทีลูก เป็นส่วน 8 ไอ้นี่ก็จะกลายเป็นอะไรจ๊ะ 4 ลบ 3 r ตอบเป็น r ส่วน 8 ตรงกับตัวเลือกที่ 2 ข้อนี้ยากตั้งแต่อะไรหนึ่งหนูต้องวิเคราะห์ก่อนว่าความเร็วที่หลุดจากตรงนี้มา หลุดออกมาด้วยความเร็วเท่าไหร่ โดยไปวิเคราะห์มาจากกฎการอนุรักษ์พลังงาน พอได้เสร็จปั๊บเอาความเร็วที่หลุดออกจากตรงนี้ค่ะลูก มาใช้เป็นค่าของความเร็วต้น ความเร็วต้นนะ ของการเคลื่อนที่แบบแนวโค้งเพื่อหา sy maximum ซึ่ง sy maximum คือเส้นนี้ ไอ้นี่คือ sy พอได้ sy เสร็จปั๊บโจทย์ดันไม่ได้ถามหา sy ลูก โจทย์ถามว่าระยะตรงนี้ค่ะ ไอ้จุดที่สูงสุดตรงนี้มาเนี่ย อยู่ต่ำกับ AO ตรงนี้เป็นเส้นเท่าไหร่ ลูกจะสมมุติเป็นตัวแปร h ก็ได้ ก็ถามหา h ตรงนี้ค่ะว่าเป็นเท่าไหร่ นั่นคือ step ที่ 3 ที่เราจะต้องไปหาและเป็นคำตอบสุดท้าย นี่คือความยากของโจทย์ข้อนี้จ้ะ